สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรนันท์ ชยพัมเลขที่ 29 ชั้นม.6/1 นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมของนางวันทองค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอเกริ่นถึงหนังสืออ้างอิงที่ใช้นะคะ ดิฉันใช้ข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรแกนกลางศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ค่ะ เป็นหนังสือที่เรียบเรียงโดยจิติภาศรีใส หรือหนังสือภาษาไทยเล่มนี้ค่ะ ก็ โดยจากการที่ได้อ่านแล้วก็วิเคราะห์นะคะ ดิฉันคิดว่าทุกๆคนในเรื่องไม่ว่าจะเป็นนางวันทอง ขุนแผน ขุนช้าง จมื่นไวยล้วนแล้วแต่บุคคลเป็นบุคคลที่ก่อให้เกิดการโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ โดยเราสามารถอ้างอิงได้จาก หลักวิทยาศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังไอแซคนิวตัน กฎที่ 3 ค่ะก็คือ action เท่ากับ reaction ก็คือไม่ว่าเมื่อเรากระทำสิ่งใดไป เราก็ได้รับสิ่งนั้นกลับมาค่ะ ทุกๆการกระทำของคนในเรื่องวันทองเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นชนวนที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ขึ้นมา แต่ว่าจากการที่ได้อ่านแล้วก็วิเคราะห์นะคะ ดิฉันคิดว่ามีอยู่ 2 บุคคลค่ะที่เป็นสาเหตุเป็นกุญแจหลักที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้อย่างแท้จริงค่ะ เราจะพูดถึงคนแรกก่อนนะคะ ก็คือพระพันวษาค่ะ ก็จากการที่อ้างอิงจากคำประพันธ์นะคะ ก็คือด้วยขุนช้างอ้างว่ารับสั่งให้ใครจะขาดคืนไว้ก็กลัวผิด จนใจจะมีไปก็สุดฤทธิ์ชีวิตอยู่ใต้พระบาทา ก็สิ่งนี้ค่ะก็จะสามารถอ้างให้เห็นได้ว่าในสมัยก่อนหรืออยุธยาเนี่ยค่ะ เขาใช้ระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือโมนาคีเป็นระบบการปกครองที่เราเปรียบพระมหากษัตริย์เป็นดั่งเทวราชา พระมหากษัตริย์มีอำนาจเบ็ดเสร็จ สามารถตัดสินอะไรก็ได้ สามารถชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ชี้ถูกเป็นผิด ชี้ผิดเป็นถูก ชี้เป็นชี้ตายให้ใครก็ได้ค่ะ แล้วก็จากคำประพันธ์ในหน้าที่ 40 นะคะ ที่กล่าวว่า หญิงกาลกินีอีแพทย์สยา มันไม่น่าเชยชิดพิสมัย ที่รูปสวยสมมีถมไป มึงตัดใจเสียเถิดอีคนนี้ เร่งเร็วเหวยพระยายมราช ไปฟันฟาดเสียให้มันเป็นผี อกเอาขวานผ่าอย่าปราณี อย่าให้มีโลหิตติดดินกู เอาใบตองรองไว้ให้หมากิน ตกดินจะอัปรีกาลีอยู่ ฟันให้หญิงชายทั้งหลายดู สั่งเสร็จเสด็จสู่ปราสาทชัย ก็จากคำประพันธ์นี้นะคะ สามารถสะท้อนให้เห็นได้ว่าพระพันวษาเนี่ยมองว่านางวันทองเป็นตัวลากินี เป็นตัวกาลกินีนำมาซึ่งความโชคร้ายค่ะ แล้วก็ยังบอกถึงขุนแผนและขุนช้างนะคะว่าผู้หญิงที่สวยงามเนี่ยมีอีกมากมาย สามารถไปหาได้เลย ให้ไปตัดใจจากนางวันทองไปนะคะ แล้วก็ ยังทำให้เห็นว่าพระพันวษาเนี่ยมองว่านางวันทองเนี่ยเป็นหญิงที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมค่ะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้นางวันทองต้องเสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือคำที่พระพันวษาหรือกษัตริย์ที่สามารถชี้เป็นชี้ตายให้ใครก็ได้ในสมัยนั้นเนี่ยบอกว่ามีรับสั่งให้เพชฌฆาตเนี่ยค่ะไปประหารชีวิตนางวันทอง แล้วก็แถมยังให้เอาใบตองไปรองไว้ไม่ให้เลือดหยดลงแผ่นดินเพราะจะเป็นมลทินแก่แผ่นดินค่ะ พระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นสามารถชี้เป็นชี้ตายให้ใครก็ได้ใช่ไหมคะ และพระพันวษาก็เลือกที่จะชี้ตายให้กับนางวันทองค่ะ ดังนั้นพระพันวษาจึงเป็นหนึ่งบุคคลหลักที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็บุคคลที่เป็นก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้คนที่สองนะคะ ในความคิดของดิฉันก็คือขุนช้างค่ะ ครานั้นสมเด็จพระพันวษา ทรงโกรธาโกลาหล ทุดอ้ายจันไรมิใช่คน บนบกบนฝั่งดังไม่มี ใช่ที่ทางวางเข้ามา หรือไอ้ช้างเป็นบ้ากระมังนี่ เฮ้ยใครรับฟ้องของมันที ตีเสีย30จึงปล่อยไป มหาดเล็กก็รับเอาฟ้องมา ตำรวจคว้าขุนช้างหาวางไม่ ลงพระราชอาญาตามว่าไว้ พระจึงตั้งให้กฤษฎีกา ว่าตั้งแต่วันนี้สืบต่อไป หน้าที่ของผู้ใดให้รักษา สามารถตีความได้ว่า ขุนช้างนะคะที่ว่ายน้ำเอาต้องการจะเสนอกฤษฎีกานี้ให้กับพระพันวษาเนี่ยทำให้พระพันวษารู้สึกตกใจแล้วก็โกรธมาก จึงมีรับสั่งให้เอาขุนช้างไปตี30ทีแล้วค่อยปล่อยไปค่ะ ซึ่งทำไมขุนช้างถึงเป็นชนวนเหตุก็คือภาพของไอ้เรื่องนี้นะคะ ก็คือขุนช้างเนี่ยเอาสารนี้ขึ้นไปฟ้องพระพันวษาค่ะ เพราะว่าต้องการจะเอานางวันทองกลับมา แต่เรื่องมันกลับโกลาหลกลายเป็นว่าพระพันวษาเนี่ยโกรธแล้วก็ให้เอาเรื่องไปดำเนินต่างๆนานาตามกระบวนการเพื่อให้พระพันวษาได้ตัดสินแล้วค่ะ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่พระพันวษาสั่งประหารชีวิตนางวันทองได้ค่ะ ก็คือดังนั้นขุนช้างก็นับเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมของนางวันทองในครั้งนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ดิฉันขอขอบคุณค่ะ